แม่ดูสิสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยทำงานมากันตั้งนานเลยอย่างนี้ปัญญาออกรถมันเราสองคนแม่ลูกเลยอะ
ใช่ลูกไม่งั้นพ่อเราอ่ะจะซื้อรถมาไว้ให้เราสองคนเหรอต้องหาเงินมาเป็นแสนๆเลยนะ
โอ้ย พี่ ฉันน่ะไปดูในเพจอีซูซุปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์รถกระบะแคบยกสูงกับพี่มันออกรถเพียง 9,000 เอง ดอกเบี้ยก็ต่ำด้วยนะ 1.85% เอง ออกรถวันนี้ยังไม่ต้องจ่ายค่างวดด้วยเขามีขับฟรีอีกตั้ง 90 วันนะพี่
แต่เราทำงานก่อสร้างนะมันจะออกได้เหรอ รับเป็นเงินสดด้วย
เนี่ยเดี๋ยวฉันจะลองทักเพจอีซูซุปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์ไปนะพี่เผื่อเขาจะมีเซลล์แนะนำการออกรถให้เราได้
สวัสดีครับผมเซลอาร์ตอีซูซุปราจีนบุรีนะครับตัวแคปลูกค้าสามารถออกรถเริ่มต้น 9,000 บาทผ่อน 10,000 บาทต้นๆพร้อมขับฟรี 90 วันครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับไม่ว่าอาชีพอะไรก็ออกรถได้ครับ หรือรับเงินสดก็ออกรถได้นะครับเพียงแค่ว่ามีหนังสือรับรองจากนายจ้างเท่านั้นเองครับ
เจ๊จ๋าเจ๊รัตนา
ว่ายังไง
พอดีฉันน่ะอยากให้เจ๊ออกหนังสือรับรองการทำงานให้ฉันนะจ้าพอดีฉันจะไปออกรถ เผื่ออยากจะเป้เป็นเจ้าของก่อสร้างอย่างเขาบ้างเจ๊ช่วยฉันหน่อยนะ
ใช่แล้วเจ๊พอดีลูกสาวผมก็โตขึ้นทุกวันผมก็เลยอยากได้รถไปใช้ เผื่อจะเป็นผู้รับเหมาเต็มตัวกับเขาสักวัน
อย่าหาว่าเจ๊อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะเธอสองคนแม่ลูกอ่ะจะเอาเงินจากไหนมาออกรถเดี๋ยวนี้เขาใช้เงินกันเป็นแสนเลยนะ
ใช่เจเนี่ยฉันเห็นลูกหญิงของฉันนะไปบอกฉันน่ะว่าครอบครัวเนี่ยจะมาออกรถใหม่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะต้องใช้เงินเป็นแสนๆเลยนะ
โอ้ยคุณป้าค่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องออกรถเป็นแสนกันแล้วค่ะ 9,000 บาทเขาก็ออกกันได้ค่ะ แม่หนูอ่ะเพิ่งไปจองรถมาที่อีซูซุปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์น่ะ
ฉันกับแม่จะคอยดูแล้วกัน ถ้าออกได้จริงๆนะ เธอขับรถมาเหยียบหน้าฉันกับแม่ฉันได้เลย
สวัสดีครับผมเซลอาร์ตอีซูซุนะครับไฟแนนซ์ของคุณจิ๊บได้รับการอนุมัติแล้วนะครับผมยินดีด้วยนะครับที่คุณจิ๊บได้รถแล้วก็เดี๋ยวผมจะนำรถไปส่งให้คุณจิ๊บในวันนี้เลยนะครับ
ไฟแนนซ์ผ่านจริงๆเหรอคะเซลอาร์ตอุ้ยดีใจจังเลยขอบคุณมากๆนะคะ พี่จ๋าพี่จ๋าลูกจ๋าลูกจ๋า พี่ไฟแนนซ์เราผ่านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เซลล์เขาจะเอารถมาส่งถึงที่บ้านเลยไม่น่าเชื่อเลยเนาะ 9,000 บาทก็ออกรถได้เนี่ยเดี๋ยวเรากดโอนเงินไปจ่ายเขาเลยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะได้มาส่งรถเราที่บ้านเลยพี่
อุ้ยแม่เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายเนาะโอนเงินรับรถเซลล์เขาเอารถมาส่งถึงบ้านน่ะ
แม่ดูสิเซลเอารถมาส่งสามคนพ่อแม่ลูกนั่นแล้วอะแม่
หุยไม่น่าเชื่อเลยเนาะ 9,000 บาทก็ออกรถได้แล้วว่ะ
อุ้ยแม่แล้วอย่างนี้จะโดนเหยียบนะแต่ไม่เราไว้ตอนแรกไว้อะแม่
หุย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงล่ะคะคุณป้าเงิบไปเลยละสิ
ฉันกับลูกอยากจะขอจองรถอีกสักคันได้ไหมอะ
อ๋อได้ครับได้ ยินดีครับ
ที่จะออกรถต้องอีซูซุปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์ค่ะ
สองยัง อุ้ย
ลุกดิ
ไม่ต้องมอง
อ๋อโอเค
แต่ตอนเนี้ย หลังประตูภาพเลย
โอ้ยคุณป้าค่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องออกรถเป็นแสนกันแล้วค่ะ 9,000 บาทเขาก็ออกกันได้ค่ะ
อุ้ยแม่ไม่น่าเชื่อเลยรถขอไม่
คิดจะออกรถต้องอีซูซุปราจีนบุรี คิดจะออกรถต้องอีซูซุปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์
จ้า ด้วยจ้ายาวๆอย่างเงี้ย